สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปดู 22 เมนูจาก Story of Seasons Grand Bazaar ว่าของจริงหน้าตาเป็นยังไง ต่างจากในเกมแค่ไหนบอกเลยว่าในเกมทำง่ายแต่ของจริงไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ คลิปนี้เราจะเทียบทั้งวัตถุดิบนะครับ แล้วก็หน้าตานะ แล้วก็ดูว่าต้นกำเนิดของอาหารนั้นมาจากประเทศไหนๆนะครับ เทียบกับของกินในเกมเลยว่าน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเมนูสลัดก่อนนะครับ เมนูแรกนะครับ สลัดมักกะโรนีจากอเมริกานะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ย ก็จะเป็นมักกะโรนีแล้วก็ผสมพวกแฮมพวกพริกไทยแล้วก็ ผักรวมนะ ซึ่งความต่างเนี่ยอยู่ที่ 3 ดาวนะครับ หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ เมนูที่ 2 ก็คือ สลัดกัวคาโมเล่สลัดนะครับผม ของจริงเนี่ยต้องเลือกอะโวคาโดให้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกอะโวคาโดที่มันดิบเนี่ยรสชาติจะออกมาขมนะให้เลือกอะโวคาโดที่สุกพอดีนะครับ หน้าตาก็น่าทานนะบอกกับสายคลีนนะครับ เมนูที่ 3 ก็คือคิมพีระ สลัดนะครับ อันนี้จะเป็นตัว รากโกโบนะครับ ซึ่งผสมกับแครอทแล้วก็พริกนะ หน้าตาน่ากินแล้วก็เจ้าตัวรากเนี่ยเป็นของท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมนูที่3นะครับก็คือตัวพริกหยวกหมักนะของอิตาลีนะ ของจริงเนี่ยต้องหมักน้ำมันมะกอกและเครื่องเทศนะครับผม แล้วก็ทำให้รสมันเข้ากัน แล้วก็ต้องเอามีการไปผัดนะครับ ซึ่งหน้าตานี้ก็น่าทานนะ แต่เรายังไม่รู้ว่ารสชาติข้างในต้องเป็นยังไงนะครับ เมนูที่ 4 5 นะครับ ก็คือสลัดผักรวมนะเป็นของสากลเลยนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยเราเอาผักรวมๆกันนะ ในชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ แต่ว่าต้องเตรียมเรื่องของความสะอาดนะ แล้วก็ ความต่างเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็แค่ 2 ดาว แล้วเมนูที่ 6 นะครับ สลัดผักหัวผักกาดนะครับผม ในเกมเนี่ยใช้หัวผักกาด กับน้ำสลัดนะ ของจริงเนี่ยต้องหั่นบางมากๆนะ เพื่อให้ตัว หัวผักกาดนั้นน่ะไม่มีรสฉุนนะครับ ความต่างเนี่ยอยู่ที่ 3 ดาวนะครับ แล้วเมนูที่ 7 นะครับ สลัดสมุนไพรนะครับผม ซึ่งสมุนไพรที่เราใส่เนี่ยก็อยู่ที่เลือกตามท้องถิ่นนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ให้เลือกของที่มันเข้ากันได้นะ ซึ่งแล้วก็มีน้ำมันมะกอกช่วยด้วยนะครับ ความต่างของตัวสลัดเนี่ยอยู่ที่ 4 ดาวนะครับ สลัดมะเขือเทศนะครับ ต้นกำเนิดอยู่ที่อิตาลีนะ ของจริงเนี่ยเราก็ต้องเลือกมะเขือเทศที่หวานฉ่ำนะครับ ดูง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ความต่างของ เมนูนี้อยู่ที่ 2 ดาวนะครับ ซึ่งหน้าตาก็น่าทานนะ ผมมองว่าน่าอร่อยดี ส่วนเมนูที่ 9 นะครับ ก็คือคาเบเช่สลัดจากอิตาลีนะครับ ของจริงเนี่ยต้องใช้มอนเชล่าคุณภาพดีนะ แล้วก็น้ำมันมะกอกดีๆนะครับ ซึ่งดูแล้วน่ากินนะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเรา เพราะเราไม่ค่อยชอบกินพวกชีสพวกนี้เนาะ ความต่างที่ 3 ดาวครับ ส่วนเมนูที่ 10 ก็คือโปเกะนะครับ มาจากฮาวายนะ ชื่อเนี่ยดูเหมือนญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่นะครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมหลักๆก็คือตัวปลานะ ปลาต้องสดจริงๆนะ ถึงจะอร่อยนะครับ ความต่างเนี่ยอยู่ที่ 5 ดาวเลยนะครับ จากในเกมนะ แล้วเมนูที่ 11 นะครับ ก็คือตัวมันบดอเมริกานะครับ คือของจริงต้องตีให้ฟูนะเนียนแล้วก็ไม่มีเม็ดนะครับ หน้าตาเนี่ยก็ดูน่าทานนะ ก็น่าจะเหมือนมันบดทั่วๆไปที่เรากินได้นะครับ แต่อันนี้ก็เหมือนเขาทำมือเนาะ ก็จะได้ต่างจากทั่วไปที่เขาใช้ผงสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ ส่วนเมนูที่ 12 นะครับ ก็คือ สลัดหัวหอมนะครับ ตัวนี้ต้องเอาตัวน้ำสลัดเนี่ยไปแช่น้ำก่อนเพื่อลดความฉุนนะครับ ไม่งั้นมันจะกินแล้วมันจะฉุนนะ อันนี้ถือว่าใช้กับพวกหอมทั่วไปได้เลยนะครับ ความต่างอยู่ที่ 3 ดาวนะครับ แล้วก็มาต่อกับเมนูซุปนะ เมนูแรกก็คือซุปหน่อไม้ฝรั่งนะครับ จากฝรั่งเศสนะ ของจริงเนี่ยต้องปั่นแล้วก็ให้เนียนแล้วก็หอมครีมนะครับ ซึ่งหน้าตาออกจากเขียวๆเนี่ยนะ ก็คิดว่าน่าจะกินแล้วน่าจะเหมาะกับสายคลีนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็เมนูที่2นะครับ ซุปหัวหอมนั่นเองนะครับ อยู่ฝรั่งเศสนะ ของจริงเนี่ยต้องเคี่ยวหอมจนคาราเมลสีทองใช้เวลาเยอะมากนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยดูจากภาพนี่คือน่ากินมากๆครับ ความต่างเนี่ยอยู่ที่4ดาวนะครับ เมนูที่3นะครับ ก็เป็นซุปหัวไชเท้าของญี่ปุ่นนะ ซึ่งจะออกเป็นสีแดงๆเนี่ยครับ ดูน่าทานนะ เดี๋ยวที่ว่าเราจะกินไหวหรือเปล่าว่าสีเขาจะแบบดูประหลาดนิดนึงนะครับ ของจริงก็ต้องเคี่ยวจน ออกมาเป็นน้ำหวานออกมาจากหัวไชเท้านะ ความต่างอยู่ที่3ดาวนะครับ ส่วนเมนูที่4นะมิโซะซุปนะครับ ซึ่งเราเคยเห็นกันเยอะอยู่แล้วตามร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็ น่าจะอร่อยแหละ เพราะเราเคยผ่านปากมาแล้วเนาะ ความต่างจากในเกมเนี่ยก็อยู่ที่3ดาวนะครับ แล้ว เมนูที่5นะครับ ก็เป็นซุปข้าวโพดจากญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ ของจริงเนี่ยต้องปั่นแล้วก็กรองให้เนียนนะครับ ซึ่งซุปข้าวโพดเนี่ยผมก็ชอบกินนะ เพราะตัวผมเองชอบกินข้าวโพดอยู่แล้วนะ มันก็ออกมีเม็ดข้าวโพดนิดนึงเนาะ แล้วก็ออกหวานๆนะครับ ความต่างอยู่ที่2ดาวนะครับ แล้วเมนูที่6นะครับ ก็คือซุปฟักทองยุโรปนะครับ ของจริงเนี่ยต้องเคี่ยวจนฟักทองละลายนะ แล้วก็ดูหน้าตาเนี่ย จากในของจริงเนี่ยเหมือนเขาจะเอาตัวแม่ฟักทองมาทอดกรอบแล้วก็โรยไปด้วยนะครับ ความต่างจากเกมก็คืออยู่ที่3ดาว แล้วก็เมนูที่7นะครับ ซุปมันฝรั่งเย็นนะครับผม ของจริงเนี่ยต้องเป็นแบบเย็นนะครับ ต้องปั่นให้ละเอียดแล้วก็ ต้องแช่เย็นแล้วค่อยเอามากินนะ ความต่างนะอยู่ที่4ดาวนะครับ ก็เมนูที่8นะครับ กาปาโซซุปนะครับ เป็นจากสเปนนะ ของจริงก็คือซุปแบบสดนะครับ แบบไม่ผ่านความร้อนนะครับ ต้อง balance กลิ่นผักสดแล้วก็ความ ต่างของพวกผักต่างๆนะครับ ความต่างของดาวอยู่ที่4ดาวนะครับ แล้วก็ตัวซุปสมุนไพรนะ จริงเนี่ยต้องเลือกกลิ่นให้กลมกล่อมนะครับ ไม่ฉุนเกินไปนะครับ ความต่างเนี่ยอยู่ที่3ดาวนะครับ บ้านเราเนี่ยผมว่าแล้วแต่เราจะเลือกนะพวกสมุนไพรต่างๆที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับผม แล้วก็ซุปสุดท้ายเนี่ยเป็นซุปไข่หางไหมจากจีนนะครับผม มันก็จะเป็นเส้นๆเนาะ ของจีนต้องตีไข่เป็นเส้นนะครับ ดูก็น่าทานดีนะ ก็คือใช้แค่ไข่แล้วก็ส่วนเติมแต่งที่เหลือเนี่ย ก็อยู่ที่เราชอบแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 22 เมนูจาก Story of Seasons Grand Bazaar นะครับ ที่ดูเหมือนง่ายในเกมนะ แต่ชีวิตจริงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเทคนิคมากมายในการทำนะครับ เมนูที่ต่างจากในเกมที่สุดก็คือโปเกะแล้วก็ onion soup นะครับ ส่วนตัวผมนะผมอยากกินเจ้าตัวโปเกะนี่แหละ แล้วก็ตัว onion soup นี่แหละ เพราะว่าหน้าตาเขาดูน่าทานดีนะ ส่วนใครที่อยากให้ผมเทียบเมนูไหนต่อไปคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ